ได้เวลาโดดเรียนทักซี่มาเที่ยวแบบนี้ก็ต้องไปทะเลในหน้าร้อน มาฟังเสียงคลื่นทะเล เล่นทราย
ทำอะไรอยู่เอ่ย
แสนดี Channel สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแสนดี Channel นะคะ วันนี้แสนดีจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็จะมาเที่ยวอีกทะเลอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะให้น้องสายคลิปด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะ
A few moments later.
ขอเวลาเดินทางสักแป๊บหนึ่งนะคะ ที่จุดแรกที่เราจะได้เห็นกันก็คือ บักอ่างบางตะบูนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นจุดแรกของทะเลนี้ อะอะอะตรงนี้ผ่านไปได้ยังไงเนี่ย นี่คือสะพานสะเหลียนพระกีบางตะบูน
Two thousand years later.
ถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่ก็คือบลูสกายรีสอร์ทนั่นเองนะคะ รีบวิ่งเข้าเลยนะคะ ไม่รอใครเลยเนี่ย แล้วนี่คือภาพไฮไลท์ บรรยากาศความสนุกและความอร่อยแบบคร่าวๆนะคะ เห็นแบบนี้แล้วอยากรู้ใช่ไหมแล้วใช่ไหมล่ะ ไปดูของจริงกันเลย เราถึงที่ไหนแล้วคะ นี่เป็นห้อง ตอนนี้หนูก็อยู่ในห้องพักแล้วนะคะ ขอเวลาไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงค่ะ ก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดขอมารีวิวห้องไปเลยค่ะ นี่นะคะ มีเตียงน่ารักน่ารักมีโต๊ะน้ำกันค่ะ เข้าไปดูในห้องน้ำกันค่ะ นี่ค่ะห้องน้ำก็จะสะอาดมาให้แบบนี้ มีอ่างซากุชิให้ด้วย อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ สวยมากเลยค่ะนี่มี
Wow.
นี่ด้วยนะคะ เออ ห้องน้ำนะคะก็จะมี แบบสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะเฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกันค่ะ ว้าว
ว้าว
มันจะมีระเบียงตรงนี้ให้ออกค่ะ มีที่นอนที่นุ่งเลยสบายมากเลยค่ะ แล้วมาเรามาเปิดไฟกันเปิดไฟ พี่หนูดีของ มีของหมา กิน ทำไมทีวีมันเลอะเทอะขนาดนี้ตอนนี้ก็จะมีทำไมทีวีห้องแบบใส่เสื้อผ้าไว้นะคะ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้ นะคะมันก็จะมีไม้แขวนเสื้อมีหมอนนุ่มๆนะคะ แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวค่ะ แล้วก็มีโต๊ะอะไรแบบนี้ค่ะ ยังมีทีวีหนึ่งเครื่อง แล้วก็จะมีตู้เย็นนะคะ มี
มีรีโมทสองแก้ม
รีโมท ห้องไฟนะ แล้วก็มีถังขยะค่ะ แล้วก็มีหมอนแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีไฟขาว
แล้วก็มีผ้าห่ม นุ่มๆค่ะ มีสองอันค่ะ
เอาตัว
แล้วอันนี้อะไรเป็นทางเครื่องไป ทางนี้นะคะ นี่ค่ะ ตลกดีไหมคะ
เปิดไปดูวิเศษออกเข้าออกเข้า
ดูดิ
นี่ไงนี่ไงอะ
ที่หยุดก่อน
แล้วก็จะมีรูปภาพสวยๆไปไหมคะนี่รูปภาพนะคะ
แล้วตรงนี้ก็จะมีผ้าคลุมนะคะเป็นห้องกระจกอะค่ะ
หน้าต่าง
หน้าต่างก็จะมีวิวอยู่ค่ะแต่
แต่จะมีรูปภาพด้วยนะคะ
มันค่อนข้างเล็กหน่อย โอเคไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนนะคะ
หนูยังไม่เปลี่ยน
Okay.
คราวนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วจ้า
ย้อนลงไปก่อนนะคะ เรามากินอาหารเติมพลังก่อนก่อนก่อนที่จะไปเปลี่ยนชุดผ้านะคะ
Okay.
ใส่รองเท้าไม่ต้องใส่รองเท้ามาก็ได้มั้งลูก
นี่นะคะทุกคน ตรงนี้ทรายมันก็จะไม่เหมือนกันตรงนี้มันก็จะนุ่มแบบดูดีค่ะ แบบ ดูดีมากค่ะสบายแบบอุ่นๆนะคะ
ไปกันได้ละ
ตรงนี้นะคะ มันก็จะดูเละๆแบบ อะไรก็ไม่รู้ค่ะ มันแบบ แบบแข็งๆลูกแต่มันก็มีความนุ่มที่ดีอยู่ค่ะ
ไปกันเถอะ
เฮ้ยใครมา ทรายมันแบ่งเป็นสาม สามประเทศ
สามส่วนปะ
นุ่มอยู่อะค่ะ แต่มันก็จะมีความแข็ง อาปานนะคะของเล่น
อ่าเล่นกันเลยลุยเลย
ดูค่ะไปเล่น อาตีอาตีเล่นทะเลขึ้นจากทะเลไปเล่นสระว่ายน้ำ ตอนนี้นะคะเราก็เล่นทะเล เล่นสระว่ายน้ำแล้วขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มาอาบน้ำที่อาบจากกุชชี่ของเราแล้วก็มากิน กินมักกะโรนีนะคะ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะพี่ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มาแกะ ของเล่นที่มีขนมในเซเว่นนะคะมาแกะกันเลย สวัสดีค่ะวันนี้ หนูจะมารีวิวของให้ ของหนูเองค่ะแล้วใครจะมาเล่นด้วยค่ะ สวัสดีเป็นสกอยไปกับผู้บอยมามาสัก โอ้นี่นะคะเราก็จะได้เป็นตัวนี้นะคะ นี่ค่ะตัวนี้ค่ะไม่ใช่ตัวนี้ค่ะแล้วหนูก็จะได้เป็นรูปอมของโปรดเลยนะคะเนี่ย แต่ตอนนี้ก็มาแกะกันก่อนเลยค่ะ พี่บอกว่าขนมของหนูเหรอ ขนมเลยมาให้แบ่งกันก่อนแล้วมันก็จะมีเข้าตัวนี้นะคะหนังสือนะ
อันนี้คือปฏิทินปะอันนี้คือปฏิทิน
เขาก็จะมี เขาจะมีมาเล่นที่ชายหาดตอนกลางคืนนะคะ ทรายนุ่มมากเลยค่ะ แมลงสาบอยากกินขนม
Uh.
เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้พรุ่งนี้ก็จะไปที่อื่นต่อนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย
The next day.
ทุกคนค่ะตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้หนูเพิ่งตื่นมานะคะไปดูพระอาทิตย์กันค่ะ วัดสู้ อุ้ย ตื่นขึ้นแล้วคือได้นะคะ
ไปดู
แต่กัน ไม่รู้ดีไม่ได้ก็เก่งค่ะ
ทำอะไรเนี่ย
เล่น มาดูสิ ดีดีมาดูนี่สิ เอ๊ะดูพี่เองพี่อะ นี่นะคะโซนอาหารเช้านะคะ อุ้ยมีแตงโมด้วยอ่ะพี่น่ากินอ่ะแต่ตอนนี้เราเอาน้ำส้มนะคะ
มี
นี่ค่ะ กิน
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เยี่ยมไหม
เยี่ยมมากนี่นะคะก็เรามากินข้าวอยู่ค่ะอร่อยมากเลย ก็จะมีขนมปังที่หนูทำเองนะคะ แล้วก็จะมีไข่ดาวค่ะ แล้วก็จะมีไส้กรอก มีแฮมค่ะ ส่วนอย่างอื่นนะคะ ของพี่ก็จะเหมือนกันค่ะ พี่พี่แบ่งปันหนูค่ะ แล้วก็จะมีอะไรนะพี่มันเรียกต้องโกะนะคะ
ว่า
แล้ววันนี้อะไรพี่
ทองหยอด
ทองหยอด กิน ตอนนี้ก็ไปอีกที่หนึ่งนะคะ บ๊ายบายเดี๋ยวจะออกจากรีสอร์ทนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปที่อื่น แล้วก่อน อันนี้ค่ะพี่ไม่ใช่
เล่นอีกได้ไหม
ถ่ายรูปพี่เขาด้วยเหรอ พี่ค่ะ พี่พี่ร้านนะคะก็มาร้านตั้งแต่ประตูนั้นนะคะ สนิท สนิทกันมากเลย
ไม่ได้จิมมาด้วยหรอ
กังหันรถ อันนี้ตาเด็กค่ะ